สวัสดีครับ มีเด็กน้อยอ้อนพ่อแล้วหนึ่ง มีเด็กน้อยนั่งอ้อนพ่อแล้วหนึ่ง อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวที่ไหนเหรอ เอ้ย มีเด็กน้อยขี้อ้อนแล้วหนึ่ง อยากไปเที่ยวนะครับ อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวไหนโอบ อยากไปเที่ยวไหนเหรอ ว้าย อยากไปเที่ยวไหนเหรอคุณโอบ อยากไปเที่ยวไหนเนี่ย มาดูใกล้ๆ ตากล้องมาดูใกล้ๆ นี่ มีเด็กน้อยขี้อ้อนอยากมาไปเที่ยวแล้ว อุ้ย เด็กน้อยขี้อ้อนอยากไปเที่ยวแล้ว โอ้โห หงายท้องไป ไปเที่ยวไหน จะไปไหน จะไปเซ็นทรัลบ่ หรือไปสยามสแควร์ ไปถนนข้าวสารไหม หรือว่าไปอาโกโก้ <laughs> ไม่ใช่ โอบบุญอยากไปตะวันแดง <laughs> อยากไปตะวันแดงบ่ ตะวันแดงสาดแสงเดียวเลย หรือว่าจะไปทุ่งสุวีน่า เย้ อ้อน อ้อนครับ อ้อนครับ อ้อนพ่อดีได้วันนี้นี่ อ้อนพ่อดีได้วันนี้ ไปไหน ไปไหน ไอ้ยา โอ้ย อ้อนครับ อ้อนแน่ จะไปไหน เรือ จะไปไหน ไปไหนลูก จะไปไหนลูก โอ้ ไปไหนครับ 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 จะไปไหนลูก จะไปไหนลูก โอ้ย ตึม ว้าย มีเด็กอยากไปเที่ยวแล้วหนึ่ง อ้อนพ่ออยากไปเที่ยวแล้วหนึ่ง โอ้ย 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 โอ้ ไม่ออก โอ้ ไม่ออก เดี๋ยวค่อยไปลูก ให้เสร็จธุระก่อน เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวลูก เดี๋ยวจะพาไป RCA อ้อนพ่ออยากไปเที่ยวนะครับผม โอ้ย โอบบุญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย